ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมจะขอสรุปตัว ผลการประชุมของกนง.นะครับคณะกรรมการ นโยบายการเงินนะครับของประเทศไทยนะครับ ทีนี้เนี่ยการประชุมของกนง.เมื่อวานนะครับ30 มีนาคมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเป็นการประชุมหลังจากที่ข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ย มันพีคขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเรื่องของทิศทางเรื่องเงินเฟ้อนะครับ รุนแรงมากนะครับรุนแรงมากซะจน มันเปลี่ยนแปลงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆตั้งแต่ เทียบกับตอนการประชุมรอบที่แล้วไม่ได้เลยนะฮะ ทีนี้การประชุมกนง.ที่ออกมาตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นไปตามที่คาดหมายก่อนเอาเรื่องที่เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับก็คือคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้อยู่ที่ 0.5% นะครับในขณะเดียวกันก็มีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจนะครับรวมไปถึง มีมุมมองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของค่าเงินบาทอันนี้คือ step ที่ทุกคนคิดไว้นะครับเพียงแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยผมมองว่ามันมีนัยสำคัญอยู่ หลายเรื่องนะครับ เรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์แต่ประการใดนะครับมันต้องคงอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจอันนี้เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์เรื่องแรกนะครับ แล้วก็มุมมองต่อเศรษฐกิจก็เซอร์ไพรส์ผมอีกเช่นเดียวกันนะครับ เซอร์ไพรส์ในที่นี้สะท้อนได้ถึงอะไรนะครับ สะท้อนได้ถึงความเป็น optimistic นะครับของกนง.นะครับหรือของธปท.เลยนะครับมุมมองของแบงก์ชาติเนี่ยค่อนข้างเป็น optimistic มากก็คือมองโลกแง่ดีมากนะครับ เราลองค่อยๆมาแกะนะว่าการมองโลกในแง่ดีเนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ statement ที่ออกมาเนี่ยอย่างแรกนะครับก็คือกนง.เนี่ยมีมุมมองว่าโอเคเศรษฐกิจเราได้รับผลกระทบนะครับ จากเรื่องของภาวะเงินเฟ้อจากเรื่องของสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนแต่ก็มองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเห็นถึงการฟื้นตัวที่ต่อเนื่องของเศรษฐกิจไทยอยู่ นะครับกนง.ค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกมากๆนะครับต่อโมเมนตัมทางการบริโภคของไทยที่ดีขึ้นมาตั้งแต่ไตรมาส 4นะครับอันนี้ก็คือก็มีเรื่องการสะท้อนมุมมองทีนี้เนี่ย ด้วยมุมมองทางเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่เขามองว่าได้รับผลกระทบก็จริงแต่โดยภาพรวมแล้วกำลังฟื้นตัวเนี่ยทำให้การคาดการณ์ GDP ในปีนี้เนี่ยปรับลดลงมาเล็กน้อยครับจาก 3.4 เหลือเพียงแค่ 3.2% ก็เหลือ 3.2% ปรับลดลงมาแค่ 0.2% เท่านั้นนี่ถือว่าปรับน้อยมาก น้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยที่เคยคาดการณ์ที่ผมคาดการณ์ไว้เยอะเลยนะครับแต่ก็เป็นที่น่าสนใจว่าปีหน้ากนง.ก็มีการปรับลดคาดการณ์ GDP ลดลงมาจาก 4.7 เหลือ 4.4 นะทั้งที่ฐานปีนี้ต่ำนะฮะแต่ปีหน้าก็ยังมองว่า GDP เราก็จะโตน้อยกว่าเดิมที่เคยคาดการณ์เอาไว้ แต่อันนี้มาร์กไว้ก่อนเรื่องของปีหน้ามากลับมาที่เรื่องของปีนี้นะครับปีนี้ปรับลดลงมา 3.2% นะครับจาก 3.4 ปรับลดมาเป็น 3.2% เนี่ยถามว่าอะไรที่จะเป็นตัวถ่วงนะครับหนึ่งอย่างแรกกนง.ก็มองว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของตัวโอไมครอนเนี่ยน่าจะทำให้ GDP ได้กระทบกับ GDP จากเดิมที่คาดการไว้นะอันนี้เรื่องแรกนะครับ อย่างที่2ก็คือเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้านะครับชะลอตัวจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนก็จะมากระทบกับ GDP ครับอย่างที่3ผลกระทบจากราคาน้ำมันและสินค้าบริโภคที่สินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้นเนี่ยก็กระทบกับ GDP เช่นเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยนะครับอันนี้คือพวกที่กระทบนะ ตัวที่ช่วยทำให้ GDP ของเราเนี่ย ยังดีอยู่แล้วก็ถูกปรับลดลงเล็กน้อยเนี่ย มันคือ กนง.ขออภัยแบงก์ชาติเนี่ยมองในส่วนของ การบริโภคนะครับคือแบงก์ชาติเนี่ยมีมุมมองบวกเนี่ยต่อโมเมนตัมการบริโภคของไทยเนี่ยที่มันจะดีต่อเนื่องมาถึงไตรมาส 4ขอไปต่อเนื่องจากไตรมาส 4 มาแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปีนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นปีนี้เนี่ยแบงก์ชาติเชื่อว่านะครับ การบริโภคที่ดีขึ้นเนี่ยมันจะ contribution เนี่ยมาบวกให้กับตัว GDP เนี่ยจากเดิมที่คาดการไว้อีกนะบวกขึ้นไปอีก 0.4% ตรงนี้เนี่ยแหละมันก็เลยเป็นตัวช่วยจากเรื่องของสถานการณ์โอไมครอนจากเรื่องสถานการณ์ของประเทศคู่ค้าที่ชะลอตัวลงจากเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นเลยทำให้ GDP เนี่ยจาก 3.4 เหลือเพียงแค่ลดลงมาเล็กน้อยเหลือแค่เหลือ 3.2% นะฮะ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องถัดมาก็คือกนง.ชี้ชัดเห็นชัดเลยนะฮะว่า เห็นความสำคัญเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเป็นสำคัญ นะครับคือมองเรื่อง growth bias อ่ะมันเป็นอันดับหนึ่งนะครับมีความเห็นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นตัวมากกว่าเรื่องเงินเฟ้อนะครับ จะเห็นได้จากการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับแม้ว่าจะแบงก์ชาติเนี่ยจะมีการมองว่าเงินเฟ้อของเราเนี่ยจะมีการทะลุกรอบนะครับขึ้นไปอยู่สูงเกินกว่าระดับ 5% ในช่วงที่เหลือของปีและทำให้ค่าเฉลี่ยเงินเฟ้อในปีนี้เนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับอยู่ที่ 4.9% จากเดิมที่คาดไว้ 1.7% ก็จริงนะฮะแต่มองว่าปีหน้าเนี่ยมันก็จะลงไปต่ำกว่ากรอบอยู่ดีโดยมองว่าเงินเฟ้อปีหน้าจะลงไปที่ 1.7% แปลว่ามองว่าในช่วงโมเมนตัมครึ่งหลังของปีนี้เงินเฟ้อมันจะต้องเริ่มชะลอตัวลง นะครับอาจจะมองจากเรื่องของราคาน้ำมันที่อาจจะต้องมีการปรับลดลงไม่เขา แบงก์ชาติไม่เชื่อว่าน้ำมันจะอยู่ระดับสูงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าน้ำมันจะต้องมีการปรับลดลงในขณะเดียวกันฐานของราคาฐานของดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยมันสูงขึ้นมานะครับในครึ่งหลังของปีที่แล้วเมื่อฐานสูงนะครับมาเทียบกับครึ่งแรกของปีของครึ่งหลังของปีนี้อาจจะทำให้เงินเฟ้อครึ่งหลังของปีนี้ไม่ได้โดดขึ้นมาก พูดง่ายๆก็คือแบงก์ชาติเชื่อว่าเงินเฟ้อตอนนี้ยังเป็นแค่เรื่องชั่วคราว จึงไม่ได้มีน้ำหนักนะครับในการที่จะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพราะไปให้น้ำหนักเรื่องของเศรษฐกิจฟื้นตัวมากกว่า นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับพอสารของ ธนาคารแห่งประเทศไทยมาแบบนี้ ก็ต้องไปดูว่าแล้วมีมุมมองอย่างไรต่อ เรื่องของทิศทางค่าเงินบาทนะครับปรากฏว่าทิศทางค่าเงินบาทของกนง. ก็โอเคก็มองว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับที่จะต้องมีการอ่อนค่ากระแสเงินไหลออกจากการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของต่างประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยในประเทศเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามได้ นะครับ อย่างไรก็ตามกนง.ก็มองว่าขออภัยนะครับผมจะสลับกับกนง.คือจริงๆแล้วกนง.กับแบงก์ชาติจะไม่ได้เหมือนกันนะแต่ผมชอบพูดผิดนะครับขออภัยด้วยครับการคาดการณ์นี้หลักๆแล้วเจ้าภาพเป็นแบงก์ชาติแล้วกันนะครับ แบงก์ชาติเองเนี่ยก็มองว่าการอ่อนค่าของค่าเงินบาทเนี่ยมันสะท้อนได้จากการแข็งค่าของดอลลาร์ซึ่งก็มาจากความกังวลต่อรัสเซียยูเครนนะครับแล้วก็เรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางของประเทศเศรษฐกิจหลักๆเป็นต้นนะครับพูดแค่นี้เอง นะครับก็ไม่ได้พูดว่า ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยนะครับระหว่างที่ต่างประเทศกันปรับเพิ่มขึ้นแต่เรายังขึ้นไม่ได้เนี่ยจะกลายเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็นำมาซึ่งเรื่องของการนำเข้าเชื้อเพลิงในราคาที่สูงขึ้นแล้วก็ส่งผลให้เงินเฟ้อเร่งตัวเนี่ย แบงก์ชาติไม่ไปแตะเรื่องนี้ นะครับพอแบงก์ชาติไม่แตะเรื่องนี้นะครับมันก็สะท้อนมุมมองว่าเขายังไม่ได้อยากจะไปเน้นเรื่องของค่าเงินแล้วก็เงินเฟ้อ แต่เน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับนี่คือข้อสรุปนะครับทำให้ทิศทางการวางนโยบายการเงินของปีนี้เนี่ยชัดเจนว่าแบงก์ชาติยังคงยึดว่าอีกนานกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนไปก่อนนะครับ ก็เป็นไปได้สูงที่ปีนี้เราอาจจะได้เห็นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีอาจจะเป็นปลายปลายปีเลยอาจจะแบงก์ชาติอาจจะตัดกนง.จะมีการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้ง หรืออย่างเก่งก็แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ เรื่องที่ต้องติดตามต่อจากนี้อีกก็คือเรื่องของ หนึ่งสัญญาณที่น่าสนใจนะครับใน statement ของกนง.เนี่ยมีมุมมองของแบงก์ชาตินะครับที่มองว่าการส่งผ่านต้นทุนของผู้ประกอบการไปยังผู้บริโภคเนี่ยมันทำได้ไม่ง่าย ในสภาวะที่เกิดเรื่องของ aggregate demand เกิดขึ้นนะครับ aggregate demand เนี่ยมันยังคงอยู่ในระดับต่ำมันก็ทำให้ ผู้ประกอบการไม่สามารถเร่งขึ้นราคาได้นะครับในขณะเดียวกันต้นทุนก็กำลังจะสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้นทุนอาจจะยังใช้วัตถุดิบของเดิมอยู่แต่ตอนนี้วัตถุดิบใหม่ๆเนี่ย ที่กำลังเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อทดแทนวัตถุดิบเก่าเนี่ยราคามันสูงขึ้น ในขณะเดียวกันราคาขายไม่สามารถที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้เร็วนัก นับจากนี้เนี่ยผู้ประกอบการอาจจะเจอเหตุการณ์นะครับ margin squeeze ก็ได้นะครับ margin squeeze นะครับก็อาจจะทำให้ เรียกว่าเป็นภาวะ margin บาง margin ลดลง สภาวะ margin ที่ลดลงแบบนี้จะกระทบต่อกำไรบริษัทจดทะเบียนในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 3 แน่นอนนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเป็นความเสี่ยงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกกลุ่มอุตสาหกรรมพวก manufacturing พวกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพลังงานปิโตรเคมีชิ้นส่วนและอุตสาหกรรมขนส่งต่างๆจะได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับ ก็ น่าจะต้องเป็นกลุ่มที่เราต้องระมัดระวังในการลงทุนนับจากนี้เพราะว่าไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 กำไรจะบางลงแน่นอนนะครับจะลดลงแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันกลุ่มอะไรที่ยังที่จะได้ประโยชน์จากในสถานการณ์นี้นะครับสิ่งที่น่าสังเกตก็คือมันชัดเจนว่าอีกนานกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือขออภัยอีกนานกว่าที่กนง.เนี่ยจะมีการพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนั่นหมายความว่าการอุปโภคบริโภคในประเทศอาจจะยังคงมีความคาดหวังในการฟื้นตัวต่อเนื่อง การลงทุนก็ควรเน้นไปที่กลุ่มที่อิงกับการอุปโภคบริโภคในประเทศนะครับ domestic consumption แปลว่าน่าจะยังประคองตัวต่อไปได้นะครับกลุ่มโรงพยาบาลผมก็คิดว่าน่าจะมี ยังได้รับประโยชน์จากสถานการณ์นี้เช่นเดียวกับพวกกลุ่มการเงินนะครับกลุ่มการเงินก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันเพราะว่า ทิศทางการของดอกเบี้ยยังไม่ได้เร่งตัวขึ้นนะครับกลุ่มการเงินเรื่องของต้นทุนด้านการเงินก็ยังน่าจะยังอยู่ในระดับต่ำต่อไปนะครับ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มบริหารสินทรัพย์นะครับภายใต้สถานการณ์บีบรัดของเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้บรรดาธนาคารพาณิชย์ เร่ขายตัดพวก NPL ทิ้งออกมานะครับตัดพวกสินทรัพย์ที่จะเป็น NPL ออกมาเนี่ยนะครับสินเชื่อที่จะมีสินที่เป็น NPL มาบรรดาพวกบริหารจัดการสินทรัพย์ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ภาพรวมแล้วผมคิดว่าสรุปแล้วการประชุมของกนง.แล้วคือ สรุปก็คือมองโลกในแง่ดีนะครับเห็นความสำคัญเรื่องการฟื้นตัวเศรษฐกิจ มากกว่าที่จะจัดการเรื่องเงินเฟ้อก่อนนะครับ ถ้าทรงเป็นแบบนี้ก็แปลว่าการพิจารณาการขึ้นดอกเบี้ยคงอีกนาน นะครับแล้วเห็นได้ชัดว่า แบงก์ชาติมีความคาดหวังกับเรื่องของโมเมนตัมการอุปโภคบริโภคที่ดีขึ้นมาตั้งแต่ต่อเนื่องไตรมาส 4แล้วมองว่าจะเป็นพระเอกที่จะช่วยเราในปีนี้นะครับ รวมไปถึงมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือแบงก์ชาติไม่ได้มีการปรับลดคาดการณ์ตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับยังค้างไว้อยู่ที่ 5.6 ล้านคนนั่นก็หมายความว่ามีมุมมองเชิงบวกต่อครึ่งหลังของปีนี้ว่าการเปิดประเทศน่าจะได้เห็นการตอบรับการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศแต่ว่ามองว่าการอุปโภคบริโภคในปีนี้จะเป็นตัวเด็ด ดังนั้นเราก็เล่นตามที่มุมมองแบงก์ชาติมองมาครับเราก็เน้นไปที่กลุ่มที่อิงกับการอุปโภคบริโภคอิงกับกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองนะครับอิงกับการเรื่องการท่องเที่ยวน่าจะช่วยทำให้พอร์ต ดีขึ้นได้ ตอนนั้นนะครับ มันก็ ไม่ได้บอกว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีมากมายเลยนะครับมันเป็นเพียงแค่การวางกลยุทธ์ว่าเราควรต้องทำอย่างไร สิ่งที่จะต้องมองนับจากนี้ก็คือส่วนต่าง ความแตกต่างระหว่างนโยบายเพราะว่าทิศทางของแบงก์ชาติแตกต่างจากเฟดชัดเจนเฟดให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเฟ้อมากกว่าเรื่องการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเพราะเขามองว่าเศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งอยู่แล้วเขาเลยเร่งที่จะกดเงินเฟ้อก่อนแต่ในขณะเดียวกันแบงก์ชาติเรามองว่าอยากจะให้เศรษฐกิจฟื้นตัวก่อนแล้วค่อยมาจัดการเงินเฟ้อ ทิศทาง policy ที่แตกต่างกันแบบนี้จะนำมาซึ่งเรื่องของช่องว่างสเปรดระหว่างดอกเบี้ยทั้งในและก็ต่างประเทศ ก็จะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของกระแสเงินทุนไหลออกนะครับอาจจะทำให้สภาพคล่องในการลงทุนเราลดน้อยลงนะครับตั้งแต่ไตรมาส 2 นี้เป็นต้นไป นะครับก็จะทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยผมเชื่อว่าไตรมาส 2 กับไตรมาส 3 อาจจะเข้าสู่โหมดซึมซบเซา ไซด์เวย์ดาวลงมาก็เป็นสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ